พลังงานที่ใช้หมดเปลืองไม่ว่าจะเป็นถ่านหินไม่ว่าจะเป็นก๊าซไม่ว่าน้ำมันนั้นมันมีปัญหากับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ต้นทุนที่มานั่งคิดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ไม่ได้คำนวณสิ่งที่จะไปกระทบสิ่งแวดล้อม และเขาบอกว่าถ้าคำนวณตรงนั้นเอามาบวกกันแล้วเนี่ยแพงไม่ใช่น้อยแต่ว่าพวกเรานั้นก็มองว่าเราเป็นประเทศเล็กที่ท่านเลขาก็พูดว่าเราเป็นประเทศเล็กเรามัวมานั่งคิดอย่างนั้นไม่ได้เราก็คงจะเศรษฐกิจเราไปไม่ได้ประเทศใหญ่นะตัวดีที่มันทำมันมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็ต้องคิดแต่ต้นทุนที่มันเกิดขึ้นจากการซื้อน้ำมันเกิดซื้อถ่านหินก็ต้องคิดอย่างนั้นไป คราวนี้ถ้าเราจะทำนำประเทศอื่นไปเลยได้ไหม คือ เมื่อเราเห็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงอย่างที่คุณวิฑูรย์พูด ถึงแม้ว่ารัฐบาลซื้อถ่านหินมารัฐบาลซื้อน้ำมันมาก๊าซมา แต่เก็บภาษีให้มันหนักขึ้นเพื่อให้ต้นทุนมันแพงขึ้นจากการใช้สิ่งที่มันสร้างผลกระทบนี่คิดแบบนักเศรษฐศาสตร์เลยคือเมื่อสิ่งนั้นมีปัญหาเราเก็บภาษีแทนสิ่งที่มันกระทบสิ่งแวดล้อมทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น ในที่สุดพลังงานแสงอาทิตย์ก็เริ่มเห็นว่ามันพอจะใช้ได้พลังงานลมมันก็คุ้มมากขึ้นพลังงานแก๊สขี้หมู ขยะ มวลแท่งหรือไอเศษใช้ทางการเกษตรก็คุ้มมากขึ้นเนี่ยอันนี้จะทำได้ไหม
สิ่งแรกต้องดูก่อนนะครับก็คือว่าไอ้สิ่งแวดล้อมที่มีผล กระทบเนี่ยมันคืออะไรอย่างโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมีแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมามีไนโตรเจนออกไซด์มีคาร์บอนไดออกไซด์ไอ้ส่วนที่มันเป็นแก๊สหลายชนิดเนี่ยมันป้องกันได้น้ำเสียปัญหาแก้ไขได้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนออกไซด์ไอ้ตรงนี้แก้ไขได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกต้นทุนในการที่จะกำจัดตัวนี้เนี่ยมันแพงมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวปัญหาแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูสิว่าประเทศไทยนี่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่พัฒนาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรก็ตามที่ผมเรียนมันออกมาแล้วเนี่ย การปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของเรายังต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ถ้าเผื่อเราเกิดจะเป็นตัวนำไปนะครับเกิดไปเพิ่มภาษีอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันจะทำให้การแข่งขันของเราเสียเปรียบเองประเทศไทยเราจะเสียเปรียบเองและโดยเฉพาะถ้าเผื่อเราไปห้ามไม่ให้สร้างโรงไฟฟ้าแก๊สโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วเนี่ย ไอ้ประเด็นที่ต้องดูให้ดีก็คือว่าไอ้ตัวอื่นมาทดแทนมันเข้ามาทดแทนได้ไหม ศักยภาพทางเทคนิคมีนะครับพลังงานหมุนเวียนอย่างเช่นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอาจจะมี 3,000 เมกะวัตต์แต่ไอ้ 3,000 เมกะวัตต์นี่มันไม่ได้มีความคุ้มทุนทั้งหมดในเชิงพาณิชย์ แสงอาทิตย์ทำได้10 บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงอันนี้ก็คือต้นทุน
ต่อไปอาจจะเหลือ5ก็ได้
นะครับ
ครับ
ต่อไปอาจจะเหลือ 5 แต่เพียงแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาทดแทนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรายังจำเป็นต้องเดินไปสู่การที่จะมีโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานตามปกติแก๊สถ่านหินเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ละเลยพลังงานชนิดใหม่ๆที่จะเข้ามาพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามา รีบดึงไอ้ตัวนี้ให้เข้ามามากที่สุดต้องยอมรับนะครับว่าไอ้พลังงานพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เข้ามาทีละ 1,000 2,000 เมกะวัตต์มันอาจจะเข้ามา10 เมกะวัตต์โรงหนึ่ง20 เมกะวัตต์อีกโรงหนึ่งและตัวเลขที่คุณวิฑูรย์ให้ผมเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ผลดีของไอ้พวกนี้มันคือ 0.6 เซนต์ 0.6 เซนต์มันคือ24 สตางค์ยังไงมันก็ยังไม่ทำให้ไอ้ตัวโรงไฟฟ้าถ่านหินมันขึ้นไปมีต้นทุนเท่ากับโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ ถ้างั้นเราตระหนักเมื่อเราตระหนักถึงปัญหาอย่างที่คุณวิฑูรย์พูดเนี่ยเรากระตุ้นประเทศใหญ่ๆได้ไหมว่าเราทำพร้อมกันเลยทีนี้เราจับมือกันเราประเทศเล็กแต่เรานำในการเป็นตัวกระตุ้นว่าต่อไปนี้เราจะพยายามหนีในการที่จะใช้พลังงานสิ้นเปลืองแล้วมาใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างที่เราพูดกัน นำก่อนที่น้ำมันมันจะหมดไม่ต้องรอให้มันหมดแล้วเราจับมือกันช่วยกันหนีจากของพวกนี้เพราะเป็นของไม่ดีก็ไปใช้พลังงานที่ดีที่สะอาดเนี่ยอันนี้ทำได้ไหมครับ
ที่จริงในประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มมีการเก็บภาษี เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายในลักษณะนั้นมีการเริ่มดำเนินการในประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยถูกจำกัดในเรื่องของการปล่อยแก๊ส กรีนเฮาส์นะครับแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่ยังไม่มีข้อจำกัดพวกนี้เพราะฉะนั้น
แล้วเราทำไมถึงต้องลดภาษีน้ำมัน ทั้งที่เก็บ
3 เดือนลด3 เดือนชั่วคราวเท่านั้นเอง
ภาษีน้ำมันคนเมืองไทยน้ำมันถูกกว่าต่างประเทศเยอะแยะเลยแต่เราก็ยังต้องลดภาษีน้ำมันเนี่ยแล้วไปลดให้เขาทำไมทีนั้น
นะครับ อันนั้นลดแค่3 เดือนแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยภาษีน้ำมันมันก็จะกลับไปสู่ระดับเดิมไอ้สิ่งที่ต้องทำก็คือเร่งดึงไอ้ตัวพลังงานหมุนเวียนอื่นเข้ามาให้สามารถที่จะเข้ามาทดแทนพลังงาน อย่างน้ำมันหรือว่าถ่านหินได้
แต่ผมไม่เข้าใจ
ผมอยาก
จะเร่งตัวอื่นแต่ลดภาษีน้ำมันเนี่ยใครมันก็ใช้น้ำมัน
เรียน ผม ขอ
แต่มัน3 เดือนเท่านั้นเองครับ
น่ะมันไม่เรื่องอะไร
ครับเดี๋ยวผมขอคิดคนครับ
ผมลดแค่3 เดือนเท่านั้น
ครับ
ว่าเพราะว่าจริงประเด็นเรื่องภาษีหรืออะไรยังไงที่เกิดปัญหาผมอยากเรียนนะครับว่า อย่างที่กล่าวมาแต่แรกนะครับว่าปัญหาของพลังงานเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่มีเฉพาะปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งที่กระทบมาคือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง
ครับ
มันลามไปถึงการเมืองแน่นอนครับมันหลีกหนีไม่พ้น
ครับพอเข้าใจครับ
เมื่อมีการการเมืองเพราะนั้นผมว่าตรงจุดนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของทั้งการเมืองและเศรษฐกิจคือนะครับ
อันนี้การเมืองเนี่ยนักการเมืองเล่นแต่จะเอาใจประชาชน
ครับ
ไม่ไปบอกให้ประชาชนรู้อย่างที่คุณวิฑูรย์บอกว่าเราไปใช้พลังงานประเภทอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อโลกต่อสังคมในอนาคตเพราะฉะนั้นต้องให้มันแพงขึ้นรัฐบาลต้องเก็บภาษีแล้วก็หันไปใช้อย่างอื่นกันเนี่ยนักการเมืองมัวแต่ไปเอาใจเขาอะครับ
ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าก็เนื่องจากว่าผมอยากเรียนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับคราวนี้ การเมืองกับวิสัยทัศน์มันคนละแบบกันนะครับการเมืองมันเป็นเรื่องของพีเรียดเพราะฉะนั้นพีเรียดระยะสั้นก็ต้องดูระยะสั้นนโยบายอยู่ระยะสั้นคราวนี้นักวิชาการก็มองดูเป็นแผนเป็นระยะยาวคือก็คิดได้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง
ระยะยาว อาจารย์กำลังจะบอกว่านักการเมืองมีวิสัยทัศน์
ครับ ก็อาจก็ทราบนะครับแต่ว่ามันทำตามวิสัยทัศน์ไม่ได้เพราะช่วงที่อยู่มันไม่ได้อยู่ตามวิสัยทัศน์
สั้นมากใช่ไหมครับ
เฉพาะนักการเมืองบางคนนะครับ
ครับ นะครับถ้า
บางคนครับครับ
บางส่วนนะครับบางส่วนท่านเองแล้วก็ผมเรียนว่าก็เป็นสิ่งที่ก็โอเคอาจ จะมองได้ว่าเพื่อ ป้องความลดความเดือดร้อนของประชาชนแต่จริงไม่ใช่ครับโดยภาพรวมอาจจะไปเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะเพิ่มนะผมอยากเรียนกันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้
ครับ ไปลดภาษีนี่เพิ่มความเดือดร้อนของประชาชนระยะยาว
มันครับระยะยาวนะครับผมอยากเรียนกันนี้นะครับว่าแต่คราวนี้ในเรื่อง
ครับ
ผมว่าในเรื่องของนโยบายนั้นอีกเรื่องหนึ่งในระยะสั้นนะครับมันคนละเรื่องกันครับกับไอ้
ครับครับเข้าใจครับครับ
ครับ
อาจารย์ครับผมคิดว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นแนวโน้มในอนาคต แล้วผมคิดว่าทั้งสามท่านเนี่ยเห็นร่วมกันว่าที่เราพูดวันนี้ มันเป็นสิ่งที่เป็นเรียกว่าวิสัยทัศน์ในอนาคตของโลกนะฮะว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านนะจากยุคที่เราเคยใช้เชื้อเพลิงซึ่งมาจากฟอสซิลเนี่ยหลักเนี่ยโลกกำลังมองหาทางเลือกนะฮะด้วยข้อจำกัดของมันเองคือมันจะหมดข้อจำกัดที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมมันเกิดวิกฤตนะฮะเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยโลกซึ่งอาจจะไปก่อนเราคือโลกที่พัฒนาแล้วเนี่ยกำลังเริ่มที่จะผลิตเทคโนโลยีตัวใหม่ๆกำลังเริ่มหาทางเลือกพวกนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยเราเนี่ยกำลัง
ครับ
อยู่กับอนาคตว่าเราจะไปยังไงและผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูดกันถึงบ้านเราเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า
ครับ
ผมคิดว่าเราน่าจะมีอัตราเร่ง นะฮะคือผมไม่ได้บอกผมไม่ได้พยายามพูดบอกว่าตอนนี้เลิกนะฮะ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรามีอยู่เยอะนะฮะผมไม่ได้บอกให้ปิดนะฮะ
ครับ
ครับ
ไอ้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าอนาคตเนี่ยของการพัฒนาเนี่ยผมคิดว่าผมกล้าพูดได้ว่าแผน10 ปีเนี่ย นะฮะที่เราวางเอาไว้ในการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเรายังไม่ได้เอาพลังงานทางเลือกเนี่ยเข้ามาเป็น priority เข้ามาเป็นสิ่งสำคัญ
ตกลงที่สพชพยายามไปลงทุนทางเรื่องพลังงานหมุนเวียนเนี่ยแล้วพลังงานทางเลือกเนี่ยทาง
นะฮะ
NGO เห็นว่าอันนี้ถูกแล้วควรจะต้องไปทิศนี้ครับ
ถูกแล้ว อันนี้ต้องทำแล้วก็ผมคิดว่าหนึ่ง เรื่องของกฎหมายและระบบนะฮะที่เกี่ยวข้องเราจะต้องทบทวนกันจริงๆนะฮะว่า
ครับครับ
อันนี้จะแก้ไขอย่างไรในหลายประเทศอาจารย์พูดถึงภาษีในหลายประเทศเนี่ยนะฮะ สินค้าหรือตัวเทคโนโลยีที่มันมีส่วนช่วยนะฮะพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เนี่ยเขาไม่เก็บภาษีฮะ เขา อาจจะให้หลายๆที่เนี่ยถ้าคุณ
ให้การอุดหนุน
ใช้หลอดไฟเขาให้ฟรีเลยแจกฟรีถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนหลอดจากที่มันใช้พลังงานมากเนี่ยมาใช้ใหม่เพราะเขารู้ว่าโดยรวมแล้วนะมันคุ้ม
ครับ ครับ ประหยัดพลังงานครับ ครับ
นะฮะต่อประเทศนะฮะเรายังไม่ไปถึงขั้นนั้นผมยังต้องเรียนตรงๆ
ครับ ถ้าผมมาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะเรียนถามทั้งสามท่านนะครับ ประเทศไทยเนี่ยถึงจุดที่จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหลือเกิน ประเทศไทยเองทิศทางการพัฒนาประเทศเมื่อก่อนนี้เราก็พึ่งพิงต่างชาติเยอะแยะเลย ในเรื่องต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มพูดกันว่าทิศทางในการพัฒนาเศรษฐกิจจะต้องพึ่งพิงตัวเองมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้นพัฒนาทางเลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าทิศทางทางเศรษฐกิจจะไปอย่างนั้นเนี่ย พลังงานก็จะต้องหันมาพึ่งตัวเองมากขึ้น พึ่งพลังงานทางเลือกหรือพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นหรือเปล่าจึงจะสอดคล้องกับการที่เราจะพัฒนาเศรษฐกิจ
ที่จริงในเรื่องของพลังงานที่จะมีการพึ่งพลังงานทางเลือกมากขึ้น พึ่งแหล่งพลังงานที่มีในประเทศมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่านโยบายเศรษฐกิจ
มันจะไปยังไง
จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่เพราะว่าไอ้แนวโน้มเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วและมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วมันก็มีเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีซึ่งทำให้การผลิตไฟฟ้าการผลิตพลังงานในแหล่งเล็กๆเนี่ยมีความคุ้มทุนมากขึ้นค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเราที่ลดการผูกขาดให้ประชาชนให้เอกชนมีส่วนร่วมมากขึ้นในการพัฒนาพลังงานไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยได้เยอะในการที่มีการกระจายแหล่งพลังงานไป
มีอยู่4ประเด็นหลักนะครับ อันแรกก็คือสร้างวินัยของคนในชาติให้ประหยัด
อืม
แค่ประหยัด 10% นี่เราก็ประหยัดเงินได้ถึงปีละ 30,000 ล้านนะครับ ที่พลังงานหารสองนั่นนะโอเคครับซึ่งทางสพช.ได้ทำอยู่แล้วคือสร้างวินัยให้เกิดการประหยัดนะครับประหยัดให้ลดปริมาณของแล้วอัน ที่2ก็คือจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง
ครับ
นะครับ แล้วอันที่3ก็คือจะต้อง ใช้พลังงานทดแทนให้เพิ่มขึ้น
อืม
และส่วนสุดท้ายก็คือจะต้อง วิจัยและพัฒนาและสร้างบุคลากรทางด้านพลังงานทดแทนนะครับซึ่งจะเป็นการเตรียมแผนในอนาคตทั้งปัจจุบันและอนาคตด้วยนะครับในระยะยาวครับ
ครับ ครับคุณวิฑูรย์ครับ
ครับ
ถ้าประเทศจะ เปลี่ยนทิศทางการพัฒนาจากพึ่งพิงหรือเหมือนเก่า
ครับ ครับ
มีเรื่องทางเลือกมากขึ้นพึ่งตัวเองมากขึ้นเนี่ยพลังงานจะต้องปรับเปลี่ยนไหมครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่าต้องปรับเปลี่ยนนะฮะคือพลังงานจะต้อง มีการกระจายนะฮะมีความหลากหลายนะฮะผมอยากจะเห็นว่าความหลากหลายเนี่ยมันร่วมมือกันได้เวลาเราพูดถึงบางพื้นที่เหมาะสำหรับพลังงานบางประเภทลมแสงอาทิตย์หรือว่าไบโอแก๊สหรืออะไรเนี่ยนะก็เปิดให้มันเกิดเปิดโอกาสให้มันเกิดขึ้นบางที่ยังคงต้องใช้พลังงานจากโรงถ่านหินซึ่งมีอยู่แล้วก็โอเคนะฮะ
ครับ
ผมอยากจะเห็นความหลากหลายนะฮะเป็นระบบที่เปิดนะฮะแล้วระบบที่เปิดและมีความหลากหลายอันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนในปัจจุบันเนี่ยคือกระบวนการตัดสินใจและการวางนโยบาย
อืม ครับ
ทางด้านพลังงานนะฮะ
ครับ
ที่จะต้องปรับเปลี่ยนผมอยากเห็น กระบวนการที่เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามากขึ้นเพราะในขณะนี้เวลาพูดถึงผู้บริโภคพูดถึงประชาชนเนี่ยเป็นสภาอุตสาหกรรม
ครับ
ฮะผมอยากจะเห็นประชาชนอย่างผมประชาชนที่ใช้ไฟ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเนี่ยได้เข้ามามีส่วนนะฮะกำหนดอนาคตเรื่องพลังงานด้วย
ครับ
คือสำคัญสุดคือต้องให้ความรู้แล้วล่ะครับหลักสูตรต้องตั้งแต่ประถมแล้วครับตอนนี้จริงๆผมห่วงประถมมากกว่านะครับคนแก่คนอะไรบางทีมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะฮะจริงๆตอนนี้ถ้าจะเอาจริงๆแล้วนะครับต้องให้ความรู้ตอนนี้ไม่มีความรู้เลยพลังงานทดแทนยังไงเพราะทุกคนเกิดมานี่ไม่ต้องเรียนก็ได้ครับเขาก็เปิดสวิตช์ไฟถูกนะครับแล้วก็ขับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มันชิน
ครับครับ ครับ ครับ ก็หวังพึ่งพาพลังงานจากส่วนกลางลูกเดียวเลย
ครับ ครับอย่างเดียวเพราะนั้นเขาจะไม่รู้เลยพลังงานทดแทนเพราะนั้นมีความจำเป็นในเบื้องแรกต้องให้การศึกษา
ครับ ครับ
ต้องเริ่มรู้จักศึกษานะฮะตั้งแต่เข้าโรงเรียนเลยนะครับไปจนถึงจบแล้วนะคน ถึงจะครับ
ก็ด้วยเหตุนี้ครับขอคิดด้วยคนเลยทำรายการนี้นะครับเพื่อให้ความรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานประเภทสิ้นเปลืองหรือพลังงานที่มาจากส่วนกลางเท่านั้นประชาชนสามารถจะพึ่งตัวเองทางพลังงานได้และในอนาคตยิ่งมีโอกาส